พรุ่งนี้ 6 โมงเช้า ใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อย่าลืมกับโครงการเรารักกันรับเงิน 4,000 บาท วันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ที่ Facebook Fanpage กรุงไทยแคร์นะคะ ก็ได้มีโพสต์แล้วนะคะ ว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการลงทะเบียนโครงการเรารักกันนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าครองชีพ 4,000 บาท รับวงเงินสัปดาห์ละ 1,000 จะต้องลงทะเบียนอย่างไร นี้มีคำตอบฟังให้จบค่ะโครงการเรารักกันนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มของทุกวัน ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาถึง 31 พฤษภา ณ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าคนละครึ่งและโครงการเราชนะนะคะ โดยเงื่อนไขสำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการเรารักกันนี้นะคะ ก็ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 2. สัญชาติไทย 3. ไม่มีบัตรคนจน 4. ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ 5. มีเงินฝากในบัญชีรวมกันณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 รวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาท จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33 เรารักกัน ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 7 มีนาคม ทุกคนไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ตรงตามเงื่อนไขจะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ ไม่มีการจำกัดสิทธิ์แต่อย่างใดหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาไปจนถึง 14 มีนาคม หลังจากนั้นก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 21 มีนาคม เราจะได้รับเงินเข้าแอปพลิเคชันทุกวันจันทร์ครั้งละ 1,000 โดยจะเข้าวันที่ 22 และ 29 เดือนมีนาคม และวันที่ 5 กับวันที่ 12 เมษายน สามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาไปจนถึง 31 พฤษภาคม ยอดเงินสามารถทบจำนวนกันได้ แต่ต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ สามารถนำไปซื้อของได้เลย ไม่ต้องเติมเงินของตัวเอง ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย ถ้าร้านค้ามีแอปถุงเงิน อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ และวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเริ่มลงทะเบียนวันแรก และหากว่าลงทะเบียนแล้ว ไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ด้วยในวันที่ 15 ถึงวันที่ 28 มีนาคม กลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ของโครงการนี้ก็จะได้รับเงินในเดือนเมษายน เป็นข่าวดีของพวกเราชาวผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วนะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนรับสิทธิ์กันได้เลยในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ ในเวลา 6 โมงเช้า ใครอยากรู้ว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหน ดูที่ใต้คลิปนี้ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ